สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ มาเจอแพทนะคะ ก็ต้องเจอรถดีๆ สวยๆค่ะ วันนี้นะคะแพทจะรีวิวนะคะ เป็นรถ SUV นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดหรูหราที่สุดนะคะ แล้วก็ราคาดีออปชั่นจัดเต็มที่สุดนะคะ คันนี้เลยค่ะ เป็น Honda CRV ค่ะ 2.4 EL นะคะ ขับ 4 นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเบนซินนะคะ ของตัว CRV เลยค่ะ คันนี้นะคะถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ เราจะเปิดตัวกันอยู่ที่1,790,000นะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นรถมือ 2 ค่ะ สภาพดีนะคะ จะจำหน่ายโดย RegentHome Car นะคะ เสนอขายโดยราคา 865,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถดี รถสวยสภาพดีนะคะ มีรายงานการตรวจสภาพนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ แพทจะพาไปชมออปชั่นคร่าวๆนะคะ กับสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าดูเผินๆลูกค้าจะมองว่ามันคือสีเข้ม สีเข้มหรือสีดำนะคะ แต่ถ้ามองในมุมของแพทตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสีเขียว เขียวคือเขียวขี้ม้านะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างหรูหราแล้วก็หายากในบ้านเรานะคะ จริงๆเป็นสีพิเศษด้วยซ้ำนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ daylight ค่ะ ไฟ daylight ของเขานะคะจะเป็น LED นะคะ ทั้ง daytime running นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ด้วยดีไซน์นะคะ ค่อนข้างจะทันสมัยค่ะ ลูกค้านี่ค่ะกระจังหน้านะคะจะเป็นรังผึ้งนะคะ ตกแต่งด้วยกันชนด้านหน้านะคะ รถจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เป็น SUV ขนาดใหญ่นะคะ เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแม็กอลลอยค่ะ ลูกค้า ด้านนอกเป็นปัดเงานะคะ ก้านด้านในจะเป็นสีเข้มนะคะ มาพร้อมกับกู๊ดเยียร์นะคะ ขอบ 18 ค่ะ มีโคมดำนะคะ สภาพดีนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาเป็นแบบไฟ LED นะคะ แบบนี้เลยดูดีมากๆนะคะ ดูทันสมัยนะคะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ Immobilizer นะคะ เปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ นี่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นโทนเข้มเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในนะคะ ด้านนอกนะคะจะมีการตกแต่งด้วยกาบข้างนะคะ ด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ โป่งล้อนะคะดาวยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ ลายเส้นของไฟส่วนใหญ่จะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าบ่งบอกถึงความทันสมัยค่ะ นี่ ลายเส้นพวกนี้ค่ะ ไฟนะคะจะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ตัวขับ 4 นะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าอ่ะจะเป็นประตูหลังไฟฟ้า แบบนี้ จืด ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ด้านหลังของเขานะคะถ้าดูจากมุมนี้นะคะ จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ CRV จะมี 2 รุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น 5 ที่นั่งแล้วก็รุ่น 7 ที่นั่ง ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเบนซินนะคะ รุ่นโฉมนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นรุ่นโฉมที่มีทั้งตัวเบนซินและตัวดีเซล แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของเบนซินนะคะ ขับ 4 เป็น 7 ที่นั่งนะคะ ส่วนตัวนะแพทรู้สึกว่าแพทชอบ Honda เพราะว่า Honda เขาดีไซน์มาให้แบบว่าประโยชน์ใช้สอยการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ยางอะไหล่นะคะ จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงก็คือมีครบนะคะ อุ๊ย ทับมือ นี่ มันก็จะมีที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้ต่างๆ มีเบลต์ข้างหลังนะคะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ปิดปึ๊บ สภาพโดยรวมคือโอเคนะคะ ลูกค้ารถเนี่ยไม่มีการเก็บสีหนักหรือหนานะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะจอดในร่มนะคะ การดูแลมาค่อนข้างดีค่ะ สีไม่แห้งไม่แตกโครเมียมไม่หลุดลอกนะคะ แล้วก็ตามขอบต่างๆนะคะ ไม่มีแบบดำแบบไม่มีกล้านเลยนะคะ เดี๋ยวขัดสีอีกนิดนึงก็คือจะสวยมาก กระจกเดิมนะคะ อุปกรณ์เดิมชิ้นเดิมนะคะ ประวัติศูนย์นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะออปชั่น มาในส่วนของด้านในกันนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะก็จะเป็นการตกแต่งแบบเรียบหรูนะคะ แล้วก็ดูแบบแพงนะคะหรูหรานะคะ ด้วยดีไซน์นะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นไหม มันจะมีลายไม้นะคะ นี่ลายไม้ ตัดกับขอบเส้น piano black นะคะ นี่ ตัวจอนะคะเป็น touch screen เดี๋ยวเปิดแอร์ปึ๊บ <sighs> เย็นมาก ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวท็อป นี่ เป็นไงจอ โอ้โห ลมแรงมากนะคะ ลูกค้า ระบบนำทางนะคะ แล้วก็ audio ต่างๆนะคะ ค่อนข้างทันสมัยนะคะ FM AM Bluetooth นะคะ USB iPod HDMI นะคะ Audio App นะคะ เชื่อมต่อ Bluetooth ต่างๆนะคะ ทุกอย่างทำได้หมดนะคะ ดูแลใช้งานง่าย โอเคนะคะ ตัวเกียร์นะคะ ลูกค้าจะเป็นคันเกียร์ที่ใช้งานง่ายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่เบรกมือนะคะจะเป็นแบบเบรกมือแบบโฮแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะออปชันนะคะ ต่างๆนะคะ ลูกค้าเยอะมาก โอ้โหช่องเก็บของเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ข้างล่างนะคะนี่จะเป็น USB นะคะ ช่อง HDMI นะคะ power outlet ในการชาร์จแบตหรือว่าชาร์จไฟต่างๆ ที่วางแก้วนะคะ ที่วางของกุญแจต่างๆนะคะ นี่ช่องชาร์จไฟค่อนข้างเยอะนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็พูดทุกคลิปค่ะ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ส่วนตัวนะแพทชอบ Cruise Control นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในรถรุ่นเล็กๆอ่ะก็มี Cruise Control ใช้กันแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะคะออปชันนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าระบบความปลอดภัยนะคะ ค่อนข้างเยอะมากนะคะ นี่จะมีกล้องหลังปึ๊บ นี่มีกล้องหลังแบบนี้นะคะถัดมานะคะลูกค้านี่ดีไซน์นะคะ ทั้งมือจับนะคะ ดูแบบสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าเดิมดูแลรักษามาค่อนข้างดี และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าความปลอดภัยเยอะมากนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเป็น 2 เบาะ 3 4 นะคะ เสา A 5 6 นะคะ เสาหลัง 7 8 นะคะ เยอะมากนะคะ และแอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเพิ่มเติมกันแอร์นะคะ เป็นแอร์ราวรอบคันนะคะ ความเย็นนะคะ เยอะมาก แล้วก็เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ เบาะนะคะดีไซน์แบบใหม่นะคะ อันนี้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมเลยนะคะ จาก Gen 4 มานะคะ ก็จะเป็นตัวโฉมแบบนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ เบาะนะคะ ลูกค้านี่มาดู ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นนวดในตัวด้วยนะ นี่ แล้วก็รองรับสรีระได้ค่อนข้างดีนะคะ นั่งก็จะไม่เมื่อยนะคะ คนขับก็จะนั่งสบายอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูแถวหลังกันค่ะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากนะคะ แม้ว่าจะเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ก็ไม่หวั่นจ้า นี่พรมปูพื้นแบบสั่งตัดนะคะ มีชาร์จแบต USB มี2อันไม่ต้องแย่งกันนะคะ ไม่ต้องสายยาวไปจนถึงข้างหน้าข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ มีลมแอร์ออกด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีแอร์หลัง แยกช่องชัดเจนนะคะ เป็นแรคูนะ เด้ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ แต่เราต้องกดปุ่มด้านหน้านะ เนี่ย อุ๊ย เลิศอยู่ รถเป็น7ที่นั่งนะคะ ตัวท็อปจะเป็น7ที่นั่งนะคะ ลูกค้าไม่ใช่5ที่นั่งนะคะ และที่สำคัญนะคะ เบาะนะคะ ดีไซน์เดียวกับด้านหน้าเลยค่ะ ไม่มีการแบบว่าเอ้ยด้านหลังจะนั่งไม่สบายเท่าด้านหน้านะคะ เปลี่ยนการดีไซน์นะคะ สภาพโดยรวมคือโอเคมากๆ รถใหม่มากดิ้งมากนะคะ ใครได้ไปก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ด้วยราคา 865,000 นะคะ ลูกค้าจะผ่อนนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆค่ะหมื่นต้นๆ โดยไม่ใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้า ป้ายแดงมันแพงอะเนาะ ก็ยุคนี้ช่วยกันประหยัดนิดนึงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทก็ขอฝากนะคะ Honda CRV นะคะ 2.4EL ขับ 4 คันนี้นะคะ ปี 2017 ราคา 865,000 นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากมีรถครอบครัวดีๆ สมรรถนะดีๆ ออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะ ไปไหนมีเพื่อนรู้ใจไปด้วยทุกที่นะคะ ขับขี่ปลอดภัยและแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ต้องเป็น CRV คันนี้แพทจะพามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะเป็น 2.4 2.4 ของ Honda จะเป็น Earth Dim ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ใช้ในหลาย ๆ รุ่นไปแล้วแหละ มันคือนวัตกรรมในการประหยัดน้ำมันนะคะ ที่ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นนะคะ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังนะคะ ก็คือ 2.4 นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า สภาพดีนะคะ ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะ ตัวรถเองนะคะ ทั้งการดีไซน์นะคะ ลูกค้าดูการใช้งานนะคะ แม้กระทั่งตัว marker นะคะ จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเต็มนะคะ นี่แพทจะพาดูรถด้วยคร่าวๆตามๆกันไปนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ด้านบนในส่วนของกลมก็คือต้องกลมในส่วนของเหลี่ยมก็คือต้องเหลี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดนะคะมกทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบหมดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ ซื้อรถที่รีเจนนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตค่ะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าไม่เคยแกะนะคะ เดี๋ยวให้น้องซูมให้ดู ห้องเครื่องนะคะสะอาดนะคะ เพราะว่าเรามีการ car spa ให้ลูกค้าด้วยค่ะ นี่จุด marker ต่างๆ อยู่ครบหมดนะคะ ลูกค้าฝาหม้อน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสายยางจุดน็อตนะคะ ตัวนี้แล้วก็คานแท้คานเดิมค่ะ ซื้อรถที่รีเจนนะคะ ถ้าพบเจอว่าเป็นรถชนมาอุบัติเหตุมาชนหนักมานะคะ ลูกค้าขับมาคืนได้เลยนะคะ นี่รถสวยมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็พอคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แพทก็อยากให้ลูกค้าดู option รถไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูสภาพรถไปด้วยนะคะ ที่เรานะคะจะคัดสภาพทุกคันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ warranty ค่ะ การตรวจสภาพรถนะคะ โดย Inspection นะคะ หรือการรับประกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวรถโครงสร้างนะคะ การ warranty เกียร์เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ การดูแลในส่วนของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในและการเก็บงานทุกอย่างนะคะ Regent นะคะ เราใส่ใจคุณภาพนะคะ แล้วก็ใส่ใจลูกค้าด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทจะต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะแพทจะต้องลาไปก่อนนะคะ ใครอยากทราบโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ แล้วก็อยาก ปรึกษาเครดิตด้วยนะคะ อยากถามข้อมูลคร่าวๆนะคะ อยากรู้ว่ายอดผ่อนจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ ก็ติดต่อนะคะตามที่อยู่ ตัวเบอร์โทรนะคะ ที่ให้ไว้ด้านล่างหรือจะ inbox